เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดลอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันเก้าสิบห้า ถึงตอนที่ สองพันเก้าสิบหก นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ เวลาได้ผ่านไปช้าช้ายี่จึงเริ่มทำการศึกษาอักขระสีดำเหล่านี้ให้ถึงพื้นฐานอาจจะกล่าวได้ว่าการที่เขามีพรสวรรค์บริสุทธิ์สุดนานความเร็วในการศึกษาถ้อยคำเหล่านี้รวดเร็วไปอย่างมากแต่ใดก็ตามสิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์บางชนิดก็มีพรสวรรค์บริสุทธิ์สุดเพียงแค่หนึ่งหรือสองประเภทเท่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงสามารถศึกษาอักขระถ้อยคำเหล่านี้ที่มีความสอดคล้องกันได้เพียงแค่หนึ่งหรือสองคำหรือมากกว่านั้นหลังจากนั้นความเร็วในการศึกษาอักขระสีดำอื่นๆก็จะช้าลงไปอย่างมากหลังจากที่เวลาผ่านไปนานพอสมควรเย่เทียนก็สามารถทำเข้าใจอักขระสีดำประเภทมิติได้อย่างสมบูรณ์และเริ่มทำการศึกษาอักขระสีดำประเภทกาบาต่อไปแม้ว่าเขายังคงไม่สามารถทำการจารึกอักขระสีดำเหล่านี้ไว้บนหอคอยจินดวงตาแต่ตอนนี้เขาสามารถเข้าใจซึ่งมันจะสามารถทำให้เขาจารึกมันได้ทันทีภายในอนาคตมูลค่าของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในบันนี้สูงเกินไปถ้าอยากที่จะได้มันมาครอบครองจริงๆเย่เทียนได้ทำการพึมพำกับตัวเองแต่เมื่อเขาคิดว่าถ้าหากเขาคว้าเอาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในบันนี้ไปเขาน่าจะต้องต่อสู้กับเราผู้นำพระชาวป่าของทะเลไม่สุดแต่แน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นตัวตนของเขาจะต้องถูกเปิดเผยและแม้แต่พระเจ้าผู้รักขอบเขตก็อาจจะร่วงรู้และยิ่งไปกว่านั้นความรู้ของพระเจ้าพระขอบเขตนั้นต้องสูงกว่าเขาเมื่อเขาตระหนักได้ถึงสิ่งนี้เย่ถึงก็ได้ที่จะเดินทางเข้าหาตัวตนของพระเจ้าพระขอบเขตแต่แน่นอนซึ่งเขาอาจจะทำการขโมยระฆังสีทองไปจากเขาแม้ว่าจะต้องใช้เพียงใดก็ตามเพราะฉะนั้นเย่เทียนจะมีความรังเลและละทิ้งความคิดนี้ไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความแข็งของเขาเพิ่มขึ้นจนเหนือกว่าพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตเขาจะต้องเอาสมบัติชิ้นนี้ไปภายในเวลานั้นจะแน่นอนเพราะอย่างไรก็ตามในขณะนี้เขาสามารถทำการศึกษาและฝึกฝนภายในที่นี้ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องรีบนำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ดำบันนี้ออกไปภายในปีต่อมาเย่เทียนก็ทำการแลกเปลี่ยนสมบัติบางชิ้นที่เขาเนี่ยไม่ต้องการอย่างเช่นสมบัติที่มีพลังงานที่สูงสุดเพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรที่จำเป็นในการฝึกฝนของเขาและยิ่งไปกว่านั้นทรัพยากรที่เขาได้รับมาจากทะเลเบื้องสุดนั้นยังถูกส่งไปยังขอบเขตทางโลกจะรับรับและมอบให้กับร่างกายของเขาเพื่อทำการฝึกฝนอีกด้วยแต่ถึงแม้มันจะเป็นเช่นนั้นรากฐานของทางพ่อคนเดเทียยังคงพัฒนาขึ้นมาช้าเป็นอย่างมากและต้องใช้เวลานานในการยกระดับให้ไปถึงระดับเยี่ยมการของพระรุดดิดำบันขั้นที่สองการยกระดับจากขอบเขตตรงต้นของพระรุดดิดำบันขั้นที่สองไปถึงระดับเยี่ยมการนั้นมันยากเมื่อเกินไป ถ้าหากไม่มีทรัพยากรล้ำค่าเวลาที่ใช้ในการฝึกฝนก็คงจะมากกว่าล้านปีนิรันดร์เย่เทียนได้กล่าวภายในใจซึ่งเขาคิดว่าเวลาดังกล่าวนั้นมันนานเกินไปที่จะทำการฝึกฝนเพื่อไปถึงระดับทีมการของขอบเขตความรุดอยู่ดำบังขั้นที่สองภายในอดีตพระเจ้าพุทธขอบเขตสามารถยกระดับกลายเป็นบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามได้นานเขาไม่ทำการยกระดับภายในขอบเขตแห่งโลกแต่เขาได้ทำการเดินทางไปที่ทะเลสีดำที่ดำปานและได้รับโอกาสในการยกระดับไปยังขอบเขตดังกล่าวภายในอดีตเย่เทียนไม่ได้มีความคิดเกี่ยวกับทะเลสีดำที่ดำบรรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้และพระเจ้าพุทธขอบเขตก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใดๆแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะเขากังวลว่าดินแดนสมบัติจะถูกเปิดเผยโดยเย่เทียนนั่นเองดังนั้นถ้าหากเย่เทียนไม่สามารถช่วยเหลือพระเจ้าและขอบเขตนำสมบัติดินแดนสมบัติดังกล่าวออกมาได้เขาก็คงจะไม่ทำการเปิดเผยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นและในวันนี้เย่เทียนก็ได้ทำการตัดสินใจเดินทางไปหาพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตเขาต้องการที่จะเดินทางไปยังดินแดนสมบัติดังกล่าวลงหน้าเพื่อทำการช่วยเหลือพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตเพื่อทำการค้นหาสมบัติในไม่ช้าเย่เทียนก็ทำการติดต่อกับพระเจ้าและขอบเขตและเดินทางมาพบกับเขาพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตข้าอยากจะเดินทางไปยังดินแดนสมบัติดังกล่าวและนำสมบัติที่ท่านต้องการออกมาได้หรือไม่เย่เทียนได้ทำการสอบถามพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตถึงกับขมวดคิ้วพระเจ้าหยุดจบตอนนี้เจ้ายังไม่ไปถึงขอบเขตความโหดดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามเลยนะแต่หากเจ้าไม่ไปถึงขอบเขตความโหดดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามเจ้านี่จะต้องตายจะแน่นอนและไม่ว่าเจ้าจะไปถึงบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่โอกาสที่เจ้าจะร่องรนนั้นมันก็ยังมีสูงไปอย่างมากนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ข้าไม่กล้าจะเสี่ยงภายในอดีตข้าแค่อยากจะลองดูว่าดินแดนสมบัติดังกล่าวนั้นอันตรายแค่ไหนเมื่อรู้ช่องว่างดังกล่าวข้าก็จะสามารถพยายามดังนักเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองขึ้นมาเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตได้ทำการครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดเขาก็ทำการตกลงโอเคข้าจะพาเจ้าไปยังที่แห่งนั้นพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตรีบพาเย่เทียนไปยังจุดตำแหน่งที่เขาได้ทำพิกัดเอาไว้จากนั้นก็ทำการเดินทางในระยะทางที่ยาวไกลและมาถึงพื้นที่แห่งหนึ่งของทะเลสีดำที่ดำปานภายในที่แห่งนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่เย่เทียนสัมผัสได้ถึงความผันผวนของมิติในเวลาที่พิเศษมันเป็นที่แห่งนี้อย่างนั้นเลยตราบใดที่คุณสามารถเข้าใจ วิธีสุดมิติเดเวตาในขอบเขตเวียนสุดตาคุณก็จะสามารถเดินทางเข้าไปได้ดินแดนสมบัติแห่งนี้ไม่ได้เป็นดินแดนจำปันแต่มันมีความอันตรายไปอย่างยิ่งมันมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวมากมายอยู่ข้างในนั้นและพวกมันก็สามารถกดทับความแข็งแกร่งของพวกเราได้เป็นอย่างมากพระเจ้าแห่งจุดจบเจ้าจะรู้ตัวเองหลังจากที่เจ้าไปถึงจุดสิ้นสุดของมิติเดเวตาซึ่งเจ้าต้องทำการฝึกฝนเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนี้ตามเจ้าอาจจะสามารถยกระดับไปถึงระดับเทียมกัดของบรรพบุรุษดำบางขั้นที่สองตาซึ่งเวลาดังกล่าวไม่ได้นานมากนักข้านั้นสามารถต่อตาร้อยล้านปีนี้รันอย่างนั้นเลยนี่ไม่ใช่เวลาที่ยาวนานเย่เทียนก็พูดไม่ออกแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาสำหรับพระเจ้าและขอบเขตแล้วเวลานี้อาจจะไม่นานมากนักแต่เย่เทียนคิดว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานไปอย่างป่าเย่เทียนไม่อยากที่เสียเวลาเช่นนี้ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายในอนาคตดังนั้นเขาจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาโดยเร็วที่สุดเพื่อให้มีความแข็งแกร่งในการปกป้องตัวเองและครอบครัวหากมีเหตุการณ์ที่สารส่วนสีดำที่ดำปานทำการรุกรานเข้าสู่ขอบเขตแห่งโลกอย่างเช่นการปรากฏตัวของบรรพบุรุษที่ดำบางคดีสามที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งที่แม้แต่พระเจ้าผู้ได้ขอบเขตก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แล้วใครล่ะจะสามารถหยุดยั้งมันดังนั้นความแข็งแกร่งของคนเอกจึงเป็นสิ่งรับประกันที่ใหญ่ที่สุดพระเจ้าแห่งจุดจบมันดูในที่แห่งนี้สมบัติที่ข้าต้องการนั้นคือสิ่งนี้แต่หากเจ้าโชคดีมากพอที่ทำการค้นพบมันจงมอบมันให้แก่ข้าพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตได้ทำการโบกมือเล็กน้อยและสมบัติล้ำค่าก็ได้ปรากฏขึ้นมันคือดอกบัวสีทองเก้าแฉกในแต่ละกลีบของมันนั้นต่างก็สลักเพียงสุดอันเข้มข้นเอาไว้อีกตัวชื่อของมันก็คือดอกบัวเก้าสวรรค์จำไว้ว่าถ้าหากเจ้าค้นพบมันจริงๆและต้องการที่จะเก็บมันเอาไปเจ้าไม่สามารถใช้มือหรือพลังงานอื่นได้เพราะมันแทบจะได้ไปโจเจ้าจะต้องใช้พลังบริสุทธิ์ในการเก็บมันขึ้นมาหลังจากทำการเก็บมันขึ้นมาแล้วให้ใช้พลังงานบริสุทธิ์ในขอบเขตบริสุทธิ์เพื่อทำการห่อหุ้มมันเอาไปมันนั้นจึงจะไม่สลายหายไปพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตได้ทำการกล่าวเตือนทันใดนั้นพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตก็ได้มอบข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งให้กับเย่เทียนแต่มันไม่ได้มีข้อมูลมากมายนักเนื่องจากพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตได้เดินทางเข้าไปเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเขาจึงไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้เขาสัมผัสได้ถึงออร่าของดอกบัวเก้าสวรรค์เท่านั้นเขาจึงมั่นใจว่ามันมีดอกบัวเก้าสวรรค์อยู่ภายในนี้หลังจากนั้นพระเจ้าผู้ได้ขอบเขตก็ได้จากไปเหมือนเนื่องจากเขานั้นได้ยืนยันแล้วว่าเย่เทียนคงจะไม่สามารถได้รับดอกบัวเก้าสวรรค์อย่างแน่นอนหลังจากที่เขาเดินทางเข้าไปเขาคงจะตกตายในไม่ช้ามันคงจะสิ้นเปลืองทรัพยากรไปโดยปะโจ หลังจากที่พระเจ้าได้ขอบเขตที่เดินทางจากไปเย่เทียนก็ไม่มีความลังเลที่จะเดินทางเข้าไปในทันทีตุ้มหลังจากที่เขาเข้ามาพลังของสวรรค์และปฐพีภายในดินแดนแห่งนี้ก็ทำการกดทับเย่เทียนแม้ว่ามันจะไม่สามารถกดดันเขาได้มากนักแต่มันก็สามารถจำกัดความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ของเขาได้และโดยไม่คาดคิดก็มีสัตว์ประหลาดที่มีหนวดจำนวนเม็ดทูปรากฏตัวขึ้นมาจะทำการโจมตีเขาและเมื่อเห็นฉากนี้เย่เทียนก็ทำการระเบิดพลังโจมตีทั้งหมดออกมาพลังวิ่งสุดตัวประเภทได้ปะทุออกมาจากร่างกายของเย่เทียนร่างกายบรรพชนที่ดำปันก็ได้ถูกไปใช้งานขึ้นมาเช่นกันและทักษะปรมาจารย์เมืองสุดทันดอทุกประเภทที่เขาครอบครองก็ได้ถูกใช้โดยเย่เทียนตุ้งตุ้งตุ้งเย่เทียนทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ต่อไปแต่ในไม่ช้ามันก็ได้ดึงดูดสัตว์ประหลาดตัวอื่นเข้ามาสัตว์ประหลาดภายในที่แห่งนี้อาจจะกล่าวได้ว่าต่อตัวที่ที่สุดนั้นมีกำลังที่เหนือกว่าบรรพบุรุษที่ดำบันขั้นที่สองและบางตัวอาจจะไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษที่ดำบันขั้นที่สามแล้วและในไม่ช้าเย่เทียนก็โดนโจมตีเข้ามาอย่างหนักแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนยังไม่ได้ทำการหลบหนีแต่เขาได้ทำการฝ่าวงล้อมและเดินหน้าลึกต่อไปทีละขั้นไม่นานมากนักร่างกายของคนเย่เทียนก็ได้ตกตายจากการโจมตีของตัวตนอสูรราชนิดและเย่เทียนจึงส่งราคารกของเขามาทำการสำรวจต่อไปและด้วยวิธีนี้ร่างกายของต่างๆจึงได้ร่องรนครั้งแรกของเราแต่มันก็ทำให้เย่เทียนเข้าใจเกี่ยวกับดินแดนสมบัตินี้มากขึ้นเรื่อยๆและแม้แต่ตัวตนของพระเจ้าและขอบเขตก็ยังไม่ร่วงรู้มากเท่าเขาตามที่คาดกันไปดินแดนสมบัติแห่งนี้มันมีทรัพยากรมากมายภายในที่แห่งนี้และข้าจะไม่รู้จักทรัพยากรบางอย่างและสมบัติมากมายด้วยซ้ำเย่เทียนได้กล่าวไปในใจของเขาหากเขาสามารถนำทรัพยากรเหล่านี้ออกไปได้รากฐานการเพาะของเขาจะรับการยกระดับอย่างรวดเร็วนอกจากนี้เขาจะได้พบดอกบัวกัสวรรค์อีกด้วยแต่ดอกบัวกัสวรรค์นั้นได้รับการปกป้องโดยสิ่งมีนับสิบตนที่เทียบได้กับบรรพชนที่ดำบันขั้นที่สามเขาไม่สามารถนำดอกบัวกัสวรรค์เหล่านี้ออกไปได้เว้นแต่ว่าความแข็งแกร่งของเขาแต่สามารถยกระดับไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษที่ดำบันขั้นที่สามได้ซึ่งในกรณีนั้นเขาจะสามารถนำดอกบัวกัสวรรค์ออกไปได้อย่างง่ายดายไม่จำเป็นจะได้รีบร้อนในการแย่งชิงดอกบัวกัสวรรค์เราไม่ต้องการสิ่งนี้เหมือนกันเราค่อยๆนำทรัพยากรจากดินแดนสมบัติแห่งนี้ออกไปทีละน้อยหลังจากนั้นก็ใช้พวกมันเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเราเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจ ในปีต่อมาเย่เทียนมักจะไปขอคำแนะนำจากพระเจ้าและขอบเขตซึ่งมันทำให้เขาได้รับข้อมูลสมบัติจากพระเจ้าและขอบเขตมากมายสิ่งนี้ส่งผลไปอย่างมากต่อการระบุตัวตนของสมบัติและสามารถประหยัดเวลาในการค้นหาของเขาส่วนสำหรับผลลัพธ์ของดอกบัวก็สวรรค์นั้นเย่เทียนก็ยังไม่เข้าใจเองชัดเจนว่ามันให้ผลลัพธ์ไปอย่างไรเว้นแต่ว่าเขาจะสามารถแย่งชิงดอกบัวก็สวรรค์ตาและทำการขัดเกลามันด้วยตัวเองในเวลานี้เย่เทียนได้ทำการลากร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสออกมาจากดินแดนสมบัติเป็นผลให้สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวหลายตัวรีบเดินทางออกจากดินแดนสมบัติเพื่อทำการติดตามเย่เทียนแต่ร่างกายคารอกอีกตนหนึ่งของเย่เทียนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและทำการลากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จากไปทำให้ร่างกายรอกที่บาดเจ็บสาหัสของเขาสามารถหลบหนีออกมาได้เหตุผลที่เขาทำเช่นนี้เพื่อรักษาทรัพยากรที่เขาเอามานั่นเองเมื่อหลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ได้ถูกขับไล่โดยฮาเรสีดำดีดำปานกลับไปยังดินแดนสมบัติของตัวเองอาจจะกล่าวได้ว่าแม้ว่าจะเป็นตัวตนไหนหากไม่สามารถศึกษาวิถีสุดไปให้ประดับด้วยมิติในขอบเขตเป็นสุดตาพวกเขาก็ไม่อาจดูในฮาเดสีดำที่ดำบันได้ตลอดไปแต่แน่นอนว่าถ้าหากพวกมันมีจำนวนเป็นสุดที่มากเพียงพอพวกมันก็คงอยู่ในฮาเดสีดำที่ดำบานอย่างแทบจะไร้ที่สิ้นสุดแต่สิ่งมีชีวิตภายในดินแดนสมบัติแห่งนี้มีเพียงสุดเพียงแค่ประเภทเดียวเท่านั้นแต่พอปัดของพวกมันนั้นพิเศษไปอย่างมากดังนั้นความแข็งของพวกมันจึงสามารถจะได้กลับมาพบที่ดำบังขั้นที่สามแต่พวกมันก็สามารถอยู่ในฮาเดสีดำที่ดำปานได้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นสำเร็จแล้วผลไม้อัคระนี้สามารถจะรับรากทางกระเพาะของมวชนปีดำปานขั้นที่สองได้เป็นอย่างมากแต่มันมีผลที่อ่อนแอต่อมวชนปีดำบันขั้นที่สามขนนกฟีนิกซ์สีทองมันก็สามารถเพิ่มพลังงานให้กับอบชนตีดำบันขั้นที่สองตาและจะสามารถส่งผลต่ออบชนตีดำบันขั้นที่สามอีกด้วยเซราขนนกสีดำมันสามารถใช้ในการสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ดำบันขึ้นมาได้สมบัติได้ปรากฏขึ้นในมือของเย่เทียในคราวนี้เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดีไปอย่างมากทันใดนั้นเย่เทียก็หยิบสมบัติที่สามารถจะรับรากฐานการเพาะของเขาออกมาตุ้มการฝึกฝนรากฐานของเย่เทียกำลังได้รับการยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเกินกว่าความเร็วในการฝึกฝนของเขาเมื่อก่อนไปอย่างมากเมื่อสมบัติที่เขาได้รับหมดลงเย่เทียนก็จะเดินทางเข้าสู่เทนสมบัติอีกครั้งแต่ในคราวนี้เขาไม่ได้โชคดีเขาได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยสิ่งวิทยสวัสดิ์รังจึงไม่สามารถหลบหนีมาได้ทันเวลาและได้ตกตายภายในแดนสมบัติดังกล่าวและด้วยวิธีนี้เย่เทียนพยายามครั้งแรกครั้งคราวและสมบัติที่เขาได้รับมันนั้นก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเป็นเรื่องปกติที่ราคาการเพาะของเขาก็จะพุ่งสูงขึ้นตามพระเจ้าทอดเจ็ดนั้นไม่คิดว่าเย่เทียนซึ่งเป็นมนุษย์ที่ดำบังขั้นที่สองแต่สามารถเก็บเกี่ยวสมบัติในดินแดนสมบัติแห่งนี้ได้โดยการก้าวเข้าไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าอำเภอที่ดำปานจะมีรากวาตานเตียนมันอยู่ก็ตามแต่ถ้าหากมันตกตายไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็ใช้เวลานานในการฟื้นตัวและถ้าหากตกตายไปมากเกินไปมันก็จะส่งผลต่อรากฐานจิตดำรงได้เช่นกันแต่กฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้มีสำหรับเย่ทีแม้ว่าร่างกายของเขาจะตกตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มันไม่ได้มีผลใดๆหลังจากที่ผ่านเวลาไปอย่างยาวนานในสุดรากฐานการเพาะของเย่เทียนก็ไปถึงระดับเกมการ์ดของขอบเขตบรรพบุรุษดำบรรขั้นที่สองในเวลาเพียงแค่หกหมื่นล้านปีนิรันดร์เท่านั้นในขณะนี้เย่เทียนไปได้ถึงคอครัวเขาเพียงจำเป็นจะต้องทำการจารึกวิธีสุดไปให้มิติลงบนหอคอยจำลองเท่านั้นจากนั้นเขาก็จะสามารถโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษดำบรรขั้นที่สามตาเรามีหอคอยจำนวนทั้งหมดที่สิบเอ็ดชั้นก่อนอื่นใช้อักษรอักขระสีดำที่แสดงถึงวินสุดไปให้มิติจารึกลงในหอคอยใจที่หนึ่งก่อนเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจเขาได้ทำการประดันดาภายในดินแดนของเขาที่ในทะเลสีดำที่ดำปานโดยไม่ได้บอกใครและแน่นอนว่าเขานั้นไม่ต้องการให้พระเจ้าและขอบเขตร่วงรู้ว่าเขานั้นกำลังจะทำการยกระดับหอคอยใจเมืองไรชันได้ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเย่เทียนเราก็ว่ามันได้ปกคลุมพื้นที่บริเวณนี้มาทำการจารึกกันเถอะเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจอักขระสีดำที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวิธีสุดไปให้มิติเย่เทียนได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับมันแรตุ้มภายใต้พระคมของเย่เทียนพารามิสุดไปให้มิติได้ถูกจารึกเอาไว้บนชั้นแรกของหอคอยใจดำรงเขามีอัตราสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเขาจะร่มเร็วในครั้งแรกเขาก็จะไม่รับผลกระทบมากนักเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆและทุกอย่างก็ดำเนินการต่อไปอย่างราบรื่นแต่ในขณะที่เขาจะทำการจารึกสำเร็จอักขระสีดำก็ทำการขัดแย้งกับหอคอยเจมยงให้ทันทีและหอคอยเจมยงของเขาก็ได้แตกร้าวล้มเหลวอย่างนั้นเถอะเย่เทียนได้คิดกับตัวเองถ้าหากเป็นผู้ต่างประอื่นมันเกรงว่าต้องใช้เวลานานมากกว่าร้อยล้านปีในการซ่อมแซมรอยแตกร้าวบนหอคอยจะดำรงหรือต้องซื้อสมบัติล้ำค่ามากมายเพื่อมาทำการซ่อมแซมพวกมันแต่แน่นอนว่าสามารถเพิกเฉยและทำการระดับต่อไปได้แต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็จะลดน้อยลงและเมื่อจารึกล้มเหลวรอยแตกร้าวดังกล่าวก็จะใหญ่ขึ้นและอาจจะถึงขั้นทำลายรากฐานของหอคอยจำลองได้เธอเมื่อถึงเวลานั้นกรอตนดังกล่าวจะไม่สามารถยกระดับไปยังขอบเขตบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามได้อีกต่อไปเราไม่จำเป็นจะทำการรักษาเย่เทียนทำการทำลายร่างกายทารกดังกล่าวให้ทันทีจากนั้นก็ทำการคลอดแม่ร่างกายทารกใหม่ขึ้นมาหอคอยจำลองบนร่างกายทารกนี้ยังคงสมบูรณ์แบบและเขายังสามารถโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นที่สามต่อไปได้ อัตราสำเร็จดังกล่าวไม่ได้สมเหตุสมผลกับเราเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่เหตุผลที่เขาต้องการเทคนิคการจารึกเขาว่างเปล่าไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองแต่เพื่อพมนุษย์เทคนิคจารึกเขาว่างเปล่านั้นสามารถใช้เป็นรากฐานของพมนุษย์ได้จากนั้นเย่เทียนก็ทำการจารึกอักขระสีดำลงบนหอคอยใจเมืองต่อไปในครั้งนี้โชคของเย่เทียนไม่ได้แย่กับเธอเขาได้ทำการจารึกวิธีสุดไปให้มิติอย่างราบรื่นไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามด้วยอัตราสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเขาล้มเหลวในครั้งที่สองมันก็ถือว่าโชคร้ายไปอย่างยิ่งเมื่อทำการจารึกสำเร็จแล้วอักขระสีดำตัวแรกก็ถูกฝังลงเข้ากับหอคอยใจเมืองชั้นแรกตุ้มหอคอยใจเมืองของเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมันยิ่งแข็งแกร่งและสว่างมากขึ้นและใจดวงในสิคนเย่เทียก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันแรงเรื่องการทำบชนต้นกำเนิดของเขาก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งพันธการในความมืดของเขาได้หายไปแล้วและรากทางการเพาะของเขาได้รับการยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันได้ทำการกลืนกินพลังงานของทะเลสีดำที่ดำบันจำบาข้างแต่เมื่อหลายปีผ่านไปเย่เทียนก็ได้ทำการกลืนกินพลังงานจากทะเลสีดำที่ดำบันไปเป็นจำนวนมหาศาลและในที่สุดเขาก็สามารถทำให้รากฐานการเพาะของเขาในขอบเขตอำเภอที่ดำบันคดีสามมีความมั่นคงทำการจารึกเป็นสุดประเภทประดาต่อไปเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจเพราะท้ายที่สุดแล้วบรรพบุรุษที่ดำบันคดีสามก็สามารถจารึกเป็นสุดทั้งหมดในเก้าประเภทซึ่งมันมีสุดมากมายมากกว่าเก้าประเภทที่เขาเข้าใจนอกจากนี้ในขอบเขตบรรพบุรุษที่ดำบันคดีสามมันไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวว่าการจารึกจะล้มเหลวจากนั้นเขาจะสามารถจารึกมันต่อไปได้ในทันทีเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ครับอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าประกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับผมครับ